การขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ย้อนศรแม้จะมีการสอดส่องดูแลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเป็นอย่างดีก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ทีมข่าวของเราได้รับแจ้งจากคนที่สัญจรไปมาตามท้องถนนศรีนครินทร์บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์ว่าพบเห็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ย้อนศรเป็นประจำหากยังปล่อยให้เป็นแบบนี้เกรงว่าจะก่อให้เกิดอันตรายได้ ที่บอกว่ามอเตอร์ไซค์ย้อนศรคือตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าตรงไหนครับ
ครับผม ตรงข้ามซีคอนตรงนี้ครับตรงยูเทิร์นเนี่ยครับมันจะมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ใต้ซีคอนตรงเนี้ย
ครับผม
ช่วงประมาณสัก6 โมงอย่างเงี้ยเขาจะเอาใช้กรวยออกมาตั้งเพื่อจะให้รถย้อนศรมาได้
ครับผม ครับ ทุกวันปะที่คนที่เอามาตั้งนี่คือเป็นใครครับ
ทุกวันนะ เป็นวินมอเตอร์ไซค์ครับวินมอเตอร์ไซค์ครับ
เป็นวินมอเตอร์ไซค์ แล้วมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าคนที่เข้ามาดูแลหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีฮะไม่มี
ไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่มีนะครับครับผม ไม่มีฮะ ทุกวันนะเป็นทุกวันอย่างนี้ทุกวันจะย้อนทุกวัน
แล้วที่พี่เห็นนี่คือส่วนใหญ่นี้พี่สัญจรบริเวณนี้บ่อยหรือเปล่าครับ
ครับบ่อยครับบ่อย
เคยพบเห็น
ใช่ครับ
จะมีทั้งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็มี
บางที ทั้งก็รถทั้งคนอื่นด้วย
คนอื่นด้วย ที่ขับมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับใช่ครับบางทีก็จะย้อนมาเป็นไม่ใช่วินก็จะย้อนเหมือนกันนะตรงนี้ย้อนเหมือนกัน
ทางกลับรถตรงนี้ก็คือขึ้นตรงนี้แล้วก็กลับ
อ่า
ไปฝั่งนู้นอีกทีนึงไปลงที่ไหนอะไปลงที่ไหน
ไปเข้าใช่ครับ ไปลงตรงซีคอนนะฝั่งซีคอนฝั่งนู้นครับ
อืม
เป็นยูเทิร์นฝั่งนู้น
ครับผม คือส่วนใหญ่นี่คือถ้าขับมอเตอร์ไซค์ย้อนศรจากตรงที่ใต้สะพานตรงนู้นมาใต้สะพานกลับรถมาทางนี้ก็คือจะเข้ามาในซอยนี้หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเข้ามาซอยศรีนครินทร์40ทุกคันจะต้องย้อนเข้ามานี่หมดเลยครับ
เคยพบเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างไหมครับ
ก็เคยแบบ แต่เบรกทันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะไอ้ตรงช่วงยูเทิร์นที่จะเลี้ยวขึ้นเนี่ย
อืม
มอเตอร์ไซค์ย้อนมาพอดีแล้วรถเขาก็จะเลี้ยวขึ้นสะพานยูเทิร์นเงี้ย
ครับ
ตรงเนี้ย
เคยได้โทรไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือยัง
อ๋อเคยแล้วครับเคยแล้วแต่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ไปดูแลให้แต่ก็ยังไม่เห็นมีอะไรก็อย่างนี้ทุกวัน
แล้วเขาบอกว่า ครับผม
ก็เห็นเป็นอย่างนี้ทุกวันครับ
หากเป็นกรณีที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาอยู่บริเวณนี้อะครับ อย่างมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่าคนที่สัญจรไปมาขับรถกลับศรย้อนศรเนี้ยเขาจะปฏิบัติตามกฎหรือเปล่าหรือว่ายังขับแบบนี้อยู่เหมือนเดิม
ก็ยังไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่มา จะไม่ค่อยเห็นตรงนี้จะไม่ค่อยเห็นมา
อืม
ก็คือที่ย้อนกลับมาเนี่ยก็คือหมายถึงว่าวินตรงนี้แหละครับที่รถเปล่าๆวิ่งวิ่งเข้าไปเข้าด้านหน้าแล้วเพื่อพอมีผู้โดยสารก็จะย้อนกลับออกมา
ครับ อันตรงนี้ชื่อซอยอะไรครับ
ซอยศรีนครินทร์40หรือซอยคิงพาร์ค
ก็คือออกไปถนนใหญ่ด้านหน้าที่หน้าซีคอนที่แบบว่า
ใช่ใช่ รถย้อนเข้ามา
อืม
ที่รถทำการย้อนเข้ามาส่งผู้โดยสารด้านในเนี่ย
ส่วนใหญ่นี่จะมาส่งบริเวณไหนมากที่สุดด้านไหน
ก็ยงเจริญตลาดยงเจริญ
ตลาดเป็นตลาดใช่ไหมครับ
ครับเป็นคอนโดเป็น
เอาเป็นว่าคือทุกคนที่อยู่ในซอยนี้
อพาร์ตเมนต์ ใช่ครับใช่ใช่
ถนนฝั่งนี้ส่วนใหญ่คือเป็นเขตรับผิดชอบของใครครับ
ก็ถ้าเป็นพื้นผิวการจราจรเนี่ยคือของประเวศ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นฝั่งขึ้นฟุตบาทขึ้นไปเนี่ยเป็นของพระโขนง
อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นของประเวศ
งั้นแสดงก็ยังเป็นของประเวศอยู่เพราะเป็นพื้นผิวถนน
ครับในพื้นผิวถนนก็เป็นของประเวศ
สิ่งหนึ่งที่ทีมข่าวพบคือการนำกรวยมาตั้งบนพื้นผิวถนน ซึ่งทำให้กีดขวางการจราจร จึงติดต่อพูดคุยกับสารวัตรจราจรสน.ประเวศผ่านทางโทรศัพท์ว่าสามารถเข้ามาดำเนินการเรื่องนี้ได้อย่างไร เราสามารถจะดำเนินการยังไงครับ หากว่ามีการนำกรวยมาตั้งบนพื้นผิวถนน
ในส่วนนี้ผมให้ลูกน้องไปดำเนินการนะฮะในการจับกลุ่มเลยที่ ตั้งกลวยเนี่ยยึดกลวยเลยครับกลวยที่ตั้งอยู่เนี่ยนะครับ
ครับผม
เพราะมันตั้งบนพื้นผิวการจราจรไม่ได้อยู่แล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ
ครับ กรณีนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นยังไง
ฮัลโหลอะไรนะครับ
กรณีนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าครับ
ผิดครับผมผิดครับถ้าย้อนศรผิดแน่นอนอยู่แล้วครับ
แล้วหากว่านำกรวยมาตั้งล่ะครับ
การนำกลวยมาตั้งเนี่ยนะครับว่าถ้าไม่ใช่กลวยที่เป็น หมอเรื่องของการจราจรเนี่ยมาตั้งไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
จากการที่ทีมข่าวได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแล ไม่นานนักก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมาประจำยังจุดดังกล่าว ส่วนกรวยที่กลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างนำมาตั้งนั้น ก็ถูกยกออกจากพื้นผิวถนนไม่เหลือให้เห็นแม้แต่อันเดียว สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพ Watchara ตาคำ ทีมข่าวระวังภัย รายงาน